สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี มันนี้ก็แต่งตัวงามพี่น้องย่างหอหาอ้อมบ้าน
ย่างเหาะ
อ่าย่างเลาะบ้านมันนี้แต่งตัวงามๆย่างเลาะบ้าน เงาะบักเงาะปอกเปียกก็เป็นเด้อพี่น้องคุณ ปอกเอาเออ แต่งตัวงามๆย่างเลาะบ้านจ้ามันนี้เอาของฝากไปให้ เพื่อนๆนะคะ ไปกับคุณนาย หลายบ้าน อันนี้แม่เอฝากไปให้ พ่อรุ่น ของฝากนะคะ นี่นะคะ หลายบ้านอยู่นะคะ อันนี้ของครูโซ่และนลิน อันนี้ก็ของครูโซ่ ส่วนนี้ขนมเก่าโฮ ก็ บ้านหมาเหล็ก บ้านบุญคอง บ้านปีใหม่ บ้านอรไทย บ้านทองเพชร บ้านบุญชู บ้านแก้วตา บ้านเพชรจ้า และก็บ้านนโมนะคะ บึง คนเฝ้าก็มู เราก็จะไปส่งของนะคะ
ไปเรียบร้อยแล้ว
หาส่งของเด้อพี่น้องเด้อ เลาะตามบ้าน เอาตัวหนังถือเอาก่อนมันหนัก เดี๋ยวเราจะไปบ้านแรกเลยนะคะ บ้านใกล้ๆนี่ละก่อน อืม
กันกันเลย
The Bluetooth device is ready to pair.
แล้วดังแล้ว
The Bluetooth device
ฮะ ดังแล้ว
is connected successfully.
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่เอนะครับ สำหรับ
ไป อาจจะเอาของฝากนะคะ หลายอย่างพูดพี่น้องเอ้ย เต็มกระเป๋าหนึ่งเลยนี่ กระเป๋าบักยางไงเลยนี่ สิได้ออกยางบ่น้อพี่น้องเอ้ย
เอาไพ่กระเป๋าไปเลย
ฮะ
ไพ่ตัวนี้
ฮะ
เอาไพ่ไปตัวนี้
ไป ไพ่ตัวใด
ไพ่ตัวนี้
เจ้าที่ไพ่ตัวนั้น
โอ้ยมาหยังที่ไปหาอยู่
<laughs> ไปไปไป ไปอย่างตัวกินไก่หายเต ตัวกินไก่หาย <laughs> ไปเอา เอาบ้านแรกก่อนบ้านแรกก่อน บ้านแรกเลยเจ้า ได้ยินกันบ่เนาะ บ้านเซเว่นบ้านเซเว่น บ้านเซเว่นเอาออกมาให้เลย เอาให้บ้านเซเว่นก่อน
เล่นมาของแน่
อืม เดี๋ยวก็จะไปบ้านเซเว่นนะคะ <laughs> ชั่วโมงหนึ่งก็สิฮอดบ่ สิเลี้ยวบ่เนาะชั่วโมงหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาเอาอันนี้แน่ของฝากจากแม่เอ
ไปล่ะ ตาถือไว้
<laughs> ของฝากจากแม่เอนะคะ
ขนมขนม
อืม
นี่นะครับ
ขอบคุณแม่เอนะคะให้บ้านน้องเซเว่นบ้านม้าเหล็กนะคะ ไป แล้วเราก็จะไปบ้านบุญคงนะคะ ไปแล้วพี่น้องสาวสวยนะคะ วันนี้มากับความน่ารักชุดหวานแหววลายดอกค่ะคุณนายลายดอก <laughs> มีคนอยู่บ่ บุญคองมีคนอยู่บ่เนาะมีของมาฝากจากแม่เอนะคะ เล่เล่
ทองมีอยู่บ้าง ไปแต่อ้าว
เอาของฝากนะคะมีคนอยู่บ่บางหันคือเห็นอยู่ ไปอาบน้ำบ่ เจ้าบ่แม่นเพิ่นพาสร้างไปอาบน้ำติหาย เออไว้นั่นล่ะเดี๋ยวจะค่อยบอกเอา ไอ้มีคนอยู่นะคะมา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  ละโอ้ยสิไปหาลักของกินเขาแล้ว จะผูกแบบจังใดทั้งไตคือจังยัน เสียกทั้งไตคือยัน เสียกทั้งไตบ่ตึง ไป บ้านบุญคงนะคะ อ่ะพี่มาพี่
ไปนี่เลย
ไปตั้ง เอาสัน มีคนอยู่บ้านกับเราให้นาลินก็ได้ดอกถ้ามีกันนะ ขอบพระคุณแม่เอนะคะ <laughs> ได้ของมาฝากหลาย เออ ทุกอย่างอย่างแล้วเอาทุกอย่าง เอาทุกอย่างอย่างมาใส่ข้อเจ้าของ
เออมารับใจเขา
มาพี่มาพี่
ไปแล้วมา หมอรับแจกเขามาแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว สาวคนงาม
นั่งดี งาม ไป
บ้านพี่บัวนะคะ มีคนอยู่บ่นอนารินอยู่บ่ครูโสอยู่บ่นอ มีคนอยู่บ่นอนาริน ไปแล้วพี่น้อง <laughs> ใช้เพิ่มนะคะใช้เพิ่มเฮ้ยเฮ้ยใช้เพิ่มมาเด้อมาเด้อมาเบิ่งตัวอย่างนี่ใช้เพิ่ม ขนมถุงถุงใหญ่ถุงใหญ่ เออถุงใหญ่อันเดียว เอาฝากไว้ให้ครูโซ่ จะได้วะ เออ ฝากไว้ให้ครูโซ่ อันนี้ อันนี้ให้นลินแล้วก็ให้ ครูโซ่ ให้นลินไว้เวลาไปส่งของไฟฉาย
ได้ได้พ่อ
พอเที่ยงสิได้บ่เนาะของนี่
กูส่งของก็อยากกลับบ้านแล้วมาดิ
สาวเคอรี่อยากกลับบ้านแล้ว
มาพี่มาพี่มาพี่ของเจ้ากับพี่ มาก่อนก่อน
เอาแล้วลูกสาวเล่นดินแล้ว
สวย สวยสวยเด็กกัน เอา
จ้าขอบคุณจากแม่เอนะคะ ไป จากแม่เอค่ะ ไปเฮาสิเดินหน้าไปอีกหลายบ้าน <laughs> เป็นไฟฉาย
ครับผม
อ่า
ให้เมื่อไว้ไหน
เห็นบ่ล่ะ แน่
ไปทางไหนเนาะ
<laughs> ตัวกินไก่หายแล้ว
ตัวกินไก่หายเหี่ย โจขอบคุณเอนะครับ
ไว้พี่อันหนึ่งเดี๋ยวนะไปคนละอัน
ไป
เต็มหลังแบตเต็มหลัง
ไปไปไปเออ เออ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 ย่านตังหายเอาพี่ แล้วเราจะไปต่อนะคะ แล้วค่ะ บ้านแก้วนะคะส่งบ้านแก้วนะคะ หลักวังนัดเขาเยอะ ไม่ไผอยู่เลยเต อ่ะน้องมินมาเอาก็ได้น้องมินมาเอาของฝาก เอาของมาฝากจากแม่เอ
โอ้ย ของฝากจากแม่เอ ได้แล้ว เดี๋ยวก่อน
บ้านแก้วตานะคะของฝากจากแม่เอนะคะ พอรุ่นบอยู่
เอาป้อนป้อนลงงานเลย
ว้าวว้าว
เอาเอาเอา เอา
อ่ะอันนี้อันนี้เป็นไส้
ได้กันนะบ้านกัน
เออแขนหน้าบ้านจากแม่เอ แขนเพราะว่าพอรุ่นเห็ดขั้วใหม่เออก็เลยอยากได้ไส้เออดักเงินดักทอง เออ
ไปกันเด้อไปดิ
เออไปสิไปบ้านใหม่อีกหลายบ้านอยู่โอ๊ยแล้วพี่ขึ้นโชว์แล้วพี่ แก้วว่าตัวหยังเนาะแก้วบ่
เอาอุ้มขึ้น ขึ้นเร็ว
ไปไป อุ้ยอุ้ยโชว์อุ้ยโชว์อุ้ยคนโชว์ก็อยากโชว์อยู่
โซ่โซ่นี่ล่ะอย่าคิดกล้วยแล้ว
ไป เราก็จะมาบ้านน้องเพชรจ้านะคะน้องเพชรจ้า มีของฝากมาให้ จากแม่เอนะคะ
ว่าแต่เสียงหมอลำ
<laughs> หมอลำขอเขาหมอลำขอเขา เอาเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อน
เต้นกัน
เต้นบ่เป็นบ่เป็นหมอลำเนาะ
เอายกมือมาเป็นดิ เอาอีกกัน เอาอีกกัน
ป้าป้าป้าเจ้าเจ้าเจ้าลูกเจ้ารักยัง รักยัง จากแม่เอนะคะของฝากเล็กๆน้อยๆแจกเพื่อนๆนะอุ้มเต้นมา
เต้นก่อน เต้น
เฮ้ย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  เดี๋ยวกล้วยก่อน
เอาเต้นเต้น
เอาเต้นเต้นเต้นสวยๆสวยๆ เฮ้ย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 
เออมา
เราจะไปต่อบ้านใหม่อีกนะคะ บ้านนโมนะคะ เราจะไปบ้านนโมมีคนอยู่บ่เนาะนโมหน่อยนโมนโมได้ยินเสียงหูพึ่งแล้วเจ้า นโมหน่อยได้ยินเสียงหูพึ่งแล้ว นโมหน่อยได้ยินเสียงยานแล้ว อ่า เออ นะโมนะโมน้อยได้ยินเสียงยานแล้ว เออ เอาของฝากมาให้เอาของฝากมาให้นะโม มาพี่มาพี่มาพี่ ชุดลุ้นละดึงแน่ดึงชุดแน่ ดึงชุดลงแน่ชุดย่วย ชุดย่วย ชุดย่วยชุดย่วยชุด
เอานี่ ของฝาก
ให้แม่เขียวฟ้อนเอาฟ้อนเอาเออบ่ฟ้อนบ่ได้เด้อ
เอาเอามาให้ผมเองยกมือเด้อเอา เฮ้ยไม่เห็นก็ผ่อนวะพี่
เคยเห็นว่าเนาะลูกเจ้า
เอาแต่เอามาง่ายเอามาง่าย
เอองามงามเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นมาง่ายผมไม่ได้แล้ว
ถือไฟใหญ่ดูดต้มมาแล้ว
เอาง่ายเลย เอาง่ายมาง่ายมาได้เอาง่ายมัน
ที่ไหนวะเนาะ
ไป เอาเงินมานี่กัน
แม่เขียวว่าข่อยจะเอาวะเนาะเนี่ย
เอาม้วนเอาม้วนเนี่ย เออ ก็มือกว้างเออ
ยาวไปยาวไป
เย้
คุณแม่เอ ขอบคุณแม่
นี่นะครับ ภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ค่ะ
ดู
โอ้ มีคนมาต้อนรับหลายแท้พุ่น มาแล้ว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 แล้วแล้ว
เวลาเกิดข้าวอะไรครับ
ลูกสาวก็ยืนมาอยู่ จากแม่เอนะคะ ฝาก มีของมาฝากน้องๆนะคะ
ฮะ หมอลำแจกเข่าเนี่ย
อย่าเอาอันนั้น
อ่ะ ฮะฮะฮะโอ้บอกแล้ว
เออ
เฮ้ยเฮ้ยยา เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้
เอา
ยจากแม่เอค่ะ
เอาละครับขอขอบคุณครับแม่เอ
มันนี่เฮียนเป มีอีกเลยจันอีกสามแม่นบ่ เออนี่เฮียนพิษอรไทย
สามครับ
ของฝากจากแม่เอฮะ ฮะ
บริวารอะไรไทย
พี่อรไทยบ่มีคนอยู่โอ้โอ้โอ้พี่อรไทยบ่มีคนอยู่ฝากพี่ปีไว้ก็ได้ เออเอาฝากเอาให้อรไทยรับเอาก็ได้
เอามารอบสองเลยเจ้า
เออ
เอารอบสอง เอาเพื่อนแท่นเขาด้วยก็ให้เขาไปให้ให้เขา ให้เขาแท่นเจ้าให้เพื่อนให้เจ้าเขาดึง ให้เขาให้เขาเพื่อนให้เจ้าดึงหมดเอา
เออ
ขอบคุณค่ะ
เอากัน
เฮ้ย เฮ้ย ยาวไป ยาวไป
ให้เขาพ่อให้พระเจ้าเบิ่งนะ
เออบัดเวลาให้เขาไง เออ ไปเขาไปบ้านไม่ต่อ
ฝากจากให้ดีนะนะนะ
มาแล้วนะคะ มาบ้านแม่ใหญ่นะคะแม่ใหญ่
อ่า เขาจะ อ่า อ่ายกมือไหว้แล้วก็ฟ้อนด้วย ถึงจะได้ อ่าฟ้อน ฟ้อน เอาฟ้อนเอา ได้ยินเลยเลย ฟ้อน
โอ้ยลักหยาเขาละ
เอาฟ้อน
ไปลักหยาเขาแล้วบุญ
เอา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 เดี๋ยวเอาฟ้อน ลุกขึ้นมาได้ ลุกขึ้นมา
อยากอายอยากอาย
ยกมือยกมือขึ้น ยกยก
โอ้ยไปดึงหยาพนลงรถหมดเลย
อย่าเขาอย่าเขา ไปหาที่ที่
เราจะไปต่อบ้านพี่บุญชูนะคะ ให้พี่ตาไว้บ่มีคนอยู่
หนึ่ง รอบหนึ่ง เอา
ฝากให้บุญชู
เอาลำ เอา เอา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 
ขอบคุณแม่เอนะคะ ขอบคุณแม่เอนะคะ โอ้ยหลานอยากอายเนาะ
ผู้บ่าวผู้บ่าว
ฝากไว้ให้บุญชู ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณแม่เอนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ